นี่ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นมาเก็บมะนาวครับ เอาไปหยังมะนาวนี่
เอาไปฝากหมู่
เอาไปฝากหมู่ครับ ใส่เอาหน่วยมะนาวมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู ขอเบิ่งแหน่หน่วยมะนาวน่ะ เอาแทกใส่หน้าดู เอาไปวัดใส่กันกับหน้า ป๊าด หน่วยบักใหญ่ครับพี่น้อง นี่นะครับ วิธีแบบบ้านๆ เฮา อันนี้ป่า ผมเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อกี้นี่ โอ้ย หญ้าป่งกันมาอีกแล้วพี่น้อง มะนาวก็ โอ้ย จะแม่นดก เอาไปหลายบ่ครับนี่แม่บ้าน
หลาย มันสิหล่นถิ่มนะ
นี่ครับ เนี่ย ฝนตกมันสิหล่นถิ่มแบบเนี้ย เสียดายครับ เนี่ย พวกที่มันหล่นเต็มต้น เก็บกินบ่ทันก็เอาไปแจกไปจ่ายไปยายเพิ่นนะครับผม บ่ได้เก็บขายนะครับผม
โอ้ หักซ้ำ
นั่น แม่บ้านเฮ็ดหักครับพี่น้อง
มันหนัก
มันหนักโพด
จมดินดิ อยู่ในดิน
ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยอยากได้กะบอกนะครับผม เดี๋ยวสิเก็บไปเผื่อ โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศพี่น้องพัว
ใครอยากได้บอกเด้อ แต่ว่า
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
เสียค่าส่งเอง
บ่มีแดด แม่บ้านว่าจะได้ก่อนแม่บ้าน
หมู่พวก ใครอยากได้ก็บอก ส่งให้ได้ แต่เสียค่าส่งเอง
ดีกว่าซื้อนะครับผม ค่าส่งก็บ่กี่บาท คันซื้อ ผมว่าหน่วยละ 20 บาทก็พอซื้อพี่น้อง พอ มือผมมือบักใหญ่เด้ ผมสิวัดกับหยังดีนอ ให้เบิ่ง มะนาวน้ำหลายครับ มะนาวเนี่ย
มันเหลืองนะ
มุดเข้าไปเจอฮังแตนน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้สองต้นนะครับผม ปลูกไว้พอได้กิน บ่ได้ปลูกไว้ขายนะ แต่ทีแรกก็ตั้งใจว่าสิปลูกไว้ขายนั่นล่ะ แต่พ่อบอกว่าปลูกไว้ลองทดลองเบิ่งก่อนจักสองต้น เพิ่นว่า คันมันได้ก็จั่งเฮาจั่งปลูกขยาย นี่ใส่นำกันกับกอไผ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มือบัง กอไผ่นี่ ไผ่บงหวานนะครับผม สี่กอเด้ กอที่หนึ่งนะครับผม กอที่สอง กอที่สาม กอที่สี่ครับ มีสี่กอ หน่อเลี้ยงบ้าน ผู้ใดอยาก ผู้ใดคนนั้นเขาก็มาเอานะครับผม มาขออยู่ขอกินกันนำกันนี่แหละ ตามภาษาวิถีชาวบ้าน แบบบ้านๆ ของเฮา ได้แล้วบ่แม่บ้าน
เสียดายมัน เดี๋ยวมันหล่นทิ้ง เอาลูกเหลืองๆ
หล่นถิ่มก็หลายเลยเด้อพี่น้องนี่ เต็มพื้นแล้ว เอา พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ละ ต้นมะนาวมีสองต้นนะครับผม ทางนั้นก็เป็นป่ากล้วย อันนี้เป็นอ้อยครับ แต่ผมตัดไปเลยล่ะ ตัดมันหกนะ ยุงมันหลายครับพี่น้อง เป็นอ้อยดำ เขาเอิ้นอ้อยเขากำ บ้านผมเอิ้นอ้อยเขากำ มันงามครับผม เมื่อก่อนนี่หม่องนี้เป็นโรงสี แต่ผมย้ายโรงสีออกไปไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้ว นี่มีแต่แกบเด้นี่ มีแต่แกบ มันก็เลยงาม นั่นก็ต้นเขาครับผม เขา ผมมันตัดออกหมดแล้วล่ะ ไปได้เนาะแม่บ้านนี่ เสร็จง่ายบ่เนาะ
เต็มตะกร้าก็พอ
เต็มตะกร้าก็พอครับเพิ่นว่านี่ สิเต็มแล้วพี่น้อง เก็บคราวเดียวนี่ โอ้ ตกครับเพิ่น ตก เอา แม่บ้านเก็บเอา นาวพันธุ์นี่หน่วยใหญ่ครับผม น้ำหวาน
น้ำหลาย
เออ น้ำหลาย น้ำหวานว่าซั่น หวานตาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ เต็มไม้เต็มมือพี่น้องเอ้ย มือผมบ่ได้น้อยเด้ มือบักใหญ่นะ เปิด หน่วยใหญ่ๆ หน่วยงามๆ พี่น้องเอ้ย ว่าแม่นหมากส้มเขียวหวานพุ้นน่ะ โอ้ย มือผมบ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ย แม่นใส่ถุงมือก็ไซส์ XL นะ ผมไปซื้อถุงมือนะ ถุงมือขับมอไซค์นะ บ่เบิดง่ายดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มต้นอีหลีเด้
ไผตำบักหุ่งดุก็บอกเด้อ
ทางกรุงเทพฯกรุงไทย ไผตำบักหุ่งดุก็บอก เดี๋ยวสิส่งไปให้ แต่ว่าเสียค่าส่งเองเพิ่นว่า นี่ๆๆ ผมมีแนวอยากถามอยู่พี่น้องป้องปาย คันผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อนี่ มันเป็นจั่งใดครับนี่ เขาเอิ้นแมงเจาะบ่หรืออิหยังนี่
อีหลีแหล้ว
แมงเจาะไม้มันบ่ มีวิธีรักษาจั่งใดนะ วิธีแก้จั่งใด ไม้มะนาวงามแล้วครับ แต่ว่านี่ ผลที่ตามมานี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เนาะ บัดทีนี้ นี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะ แมงเริ่มเจาะต้นมันแล้วบัดทีนี้ เอ้า เต็มแล้วบ่แม่บ้าน เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว พอแล้ว เอาเมือยายพี่น้องทางบ้านยางโรนนะครับ ไป สำหรับคลิปนี้เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายแฟนคลับนะครับ